วัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม มีจุดเด่นที่สำคัญคือ เป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย สูง 120.45 เมตร องค์พระปฐมเจดีย์เป็นเจดีย์ทรงลังกาแบบสุโขทัย สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งสร้างครอบเจดีย์เดิมถึงสององค์ได้แก่ เจดีย์ทรงสถูปสาญจีตามแบบอินเดียยุคพระเจ้าอโศกมหาราช และเจดีย์ทรงขอมโบราณ ในยุค 1,000 ถึง 1,600 ปี ดินแดนย่านนครปฐมราชบุรี และอำเภออู่ทองของจังหวัดสุพรรณบุรี ในขณะนี้เป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรือง มีชื่อว่าทวารวดี มีเมืองศรีวิชัยหรือนครปฐมในปัจจุบัน เป็นเมืองศูนย์กลางการติดต่อกับต่างประเทศ คือจีน อินเดีย ชวา จากหลักฐานโบราณวัตถุที่ขุดได้ยืนยันว่า เป็นจุดที่มีการติดต่อและรับเอาศิลปวัฒนธรรมจากต่างประเทศเข้ามาในสมัยนั้น พระปฐมเจดีย์ยังมีตำนานเรื่องพญากงพญาพาน ความว่าพญากงกษัตริย์แห่งเมืองศรีวิชัย มีพระโอรสองค์หนึ่งชื่อพญาพาน ที่ได้ชื่อนี้ก็เพราะขณะประสูติ พระพี่เลี้ยงได้เอาพานทองรองรับ ขอบพานกระแทกเอาหน้าผากจนเป็นแผลติดตัวไปตลอด โหรได้ผูกดวงทำนายพระกุมารว่า เป็นผู้มีบุญญาธิการมาก จะได้เป็นกษัตริย์ต่อไปในภายภาคหน้า แต่ว่าจะกระทำผิดร้ายแรงถึงขั้นปิตุฆาต พญากงจึงสั่งให้นำพระกุมารไปฆ่าเสีย มหาดเล็กได้นำพระกุมารไปถึงป่าไผ่ก็ไม่กล้าฆ่า เอาทิ้งไว้ตรงนั้นต่อมายายพรหม ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงเด็กร้อง จึงดูแลด้วยความสงสาร แต่ครั้นจะดูต่อไปตนเองก็มีฐานะยากจนและมีลูกหลานอยู่มาก จึงยกให้ยายหอมเพื่อนบ้าน ยายหอมก็ดูแลฟูมฟักพระกุมารด้วยความรัก จนเติบโตเป็นหนุ่มหมดจด วันหนึ่งพระกุมารเดินท่องเที่ยวไปถึงเมืองสุโขทัยพบช้างเชือกหนึ่งตกมันอาละวาด ด้วยบุญญาบารมีที่มีมาแต่เกิด พระกุมารจึงทำให้ช้างตกมันนั้นกลับเชื่องได้ ความจึงทราบถึงพระเจ้ากรุงสุโขทัย จึงทรงชุบเลี้ยงพระกุมารเป็นราชบุตรบุญธรรม วันหนึ่งทรงมอบหมายให้พระยาพานนำกองทัพไปตีเมืองศรีวิชัย พญากงออกมารับศึก จึงถูกพญาพานฆ่าตายโดยไม่รู้ว่าเป็นพ่อแท้ๆของตนเอง เมื่อพญาพานเข้ายึดเมืองศรีวิชัย ทรัพย์สมบัติของพญากงก็ตกเป็นของพญาพานทั้งหมด รวมทั้งมเหสีซึ่งเป็นแม่แท้ๆของพญาพาน แต่ขณะที่พญาพานได้เสด็จขึ้นไปตำหนักพระมเหสี เทพยดาก็แปลงร่างลงมาเป็นแมวแม่ลูกอ่อน นอนขวางบันไดและส่งเสียงปรามลูกแมวที่กำลังอ้อนจะกินนมให้พญาพานได้ยินว่า อย่าเอ็ดไป คอยดูลูกจะเข้าหาแม่ พญาพานแปลกใจแต่พอก้าวขึ้นบันได ก็ได้ยินแม่แมวพูดซ้ำอีก จึงทรงตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าหากพระมเหสีเป็นแม่แท้ๆของตัวแล้ว ก็ขอให้มีน้ำนมไหลออกมาจากทรวงอกของนาง และแล้วก็เกิดเหตุอัศจรรย์มีน้ำนมหลั่งออกมาจริงๆ พระนางเองก็สังหรณ์ใจในแผลที่หน้าผากของพญาพาน เมื่อแม่ลูกลำดับความกันจึงรู้ความจริงทั้งหมด พญาพานโกรธที่ยายหอมปกปิดเรื่องนี้จนตนต้องทำบาปถึงขั้นปิตุฆาต จึงสั่งจับยายหอมไปฆ่าเสีย พญาพานสำนึกบาปที่ได้ฆ่าผู้มีพระคุณไปถึงสองคน จึงได้สร้างพระเจดีย์สูงเท่านกเขาเหิน เป็นการไถ่บาปให้เบาลงตามคำแนะนำของสมณชีพราหมณ์ องค์หนึ่งในพระปฐมเจดีย์ไถ่บาปที่ได้ฆ่าผู้ให้กำเนิด และอีกองค์หนึ่งคือพระประโทน เพื่อไถ่บาปที่ได้ฆ่ายายหอมผู้เลี้ยงดูมา ที่วัดพระปฐมเจดีย์จะมีงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ เป็นประเพณีที่ทำสืบทอดกันมายาวนาน เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสมานมัสการพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่ภายในองค์พระปฐมเจดีย์ และนมัสการพระร่วงโรจนฤทธิ์ พระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองนครปฐม ซึ่งงานนมัสการจัดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 หลังจากที่โปรดเกล้าให้บูรณปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมเจดีย์ครั้งใหญ่แล้ว ยังขุดคลองเจดีย์ตั้งแต่บ้านท่านามาจนถึงกลางเมืองนครปฐมเจดีย์อีกด้วย ทำให้ในวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 12 ถึงวันแรม 5 ค่ำเดือน 12 รวม 9 วัน 9 คืนของทุกปี ทางวัดจะมีการจัดงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์สืบทอดกันต่อมานั่นเอง